ในเนื้อเรื่อง สโนไวท์กับคนแคระทั้ง สามเชิญรับชมได้เลยค่ะ มาเอาไม้ลูกมาเอาไม้
น้ำชาเธอเข้ากล้องนั่นน่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงรูปงามนามว่าสโนไวท์ เธออาศัยอยู่กับพระราชาและแม่เลี้ยงที่พระราชวังแห่งหนึ่ง แต่แม่เลี้ยงใจร้ายอิจฉาความสวยของสโนไวท์ ทุกวันแม่เลี้ยงของเธอมักจะถามกระจกวิเศษทุกวันว่า
กระจกวิเศษบอกข้านะ ว่าใครสวยแบบ number one
และทุกครั้งกระจกวิเศษมักจะบอกกลับมาว่า
อุ๊ยตาย ท่านอยากรู้เหรอ ข้าคงจะต้องตอบว่าท่านสินะ
เมื่อนางถามกระจกวิเศษแบบนี้ทุกวันก็ทำให้นางมีความสุขเหมือนกินน้ำตาลก้อนลงไป แต่วันหนึ่ง วันที่สโนไวท์สวยสุดๆ แบบออร่ากระจ่างแจ้งยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ แม่เลี้ยงก็ถามกระจกวิเศษซ้ำอีกว่า
กระจกวิเศษบอกข้านะ ว่าใครสวยแบบ number one
แต่ครั้งนี้กระจกวิเศษมีท่าทีคิดเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ท่าน ท่านทั้งแก่และยังมีรอยย่นที่หน้าอีก แตกต่างจากนางสโนไวท์ที่ทั้งสวย สูง หุ่นนางแบบ
เมื่อแม่มดได้ยินดังนั้น นางจึงโกรธมาก แล้วหลอกสโนไวท์ให้เข้าไปในป่า
ลูกอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปหาผลไม้มาให้กิน
จากนั้นแม่มดก็รีบหนีออกไป สโนไวท์เมื่อรู้ตัวแล้ว นางจึงรีบเดินจนไปเจอกระท่อมหลังเล็กๆ หลังหนึ่ง สโนไวท์จึงเข้าไปทำความสะอาดบ้าน ก่อนจะมานอนพักที่เตียง ซึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของคนแคระ เมื่อคนแคระกลับมาหลังจากที่ไปเล่นไพ่ป๊อกเด้งจนสมใจแล้ว เห็นเจ้าหญิงสโนไวท์นอนอยู่ หนึ่งในคนแคระจึงปลุกเจ้าหญิง
เจ้าหญิงท่านตื่นได้แล้ว ทำไมถึงมาอยู่ในบ้านของพวกข้าได้ล่ะ
เจ้าหญิงจึงตอบไปว่า
แม่เลี้ยงพาข้ามาที่นี่ ข้าขออยู่กับที่นี่ ข้าขออยู่ที่นี่กับพวกท่านได้ไหม
และ
ได้สิ
คนแคระทั้งสามเห็นใจจึงพยักหน้าตอบเบาๆ ผ่านไปหลายสัปดาห์ ในขณะที่สโนไวท์กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ ก็มีแม่มดหรือแม่เลี้ยงของตนปลอมตัวเป็นยายแก่มาเคาะประตู นางจึงเดินไปเปิดประตู ยายแก่คนนั้นพูดกับเจ้าหญิงว่า
เจ้าหญิง ข้าขอพักสักแป๊บนะ
สโนไวท์ตอบว่า
ได้ค่ะคุณยาย
จากนั้นยายแก่ก็ยื่นแอปเปิลให้กับสโนไวท์เพื่อเป็นการตอบแทน
นี่จ้ะเป็นการตอบแทนนะ รับประทานให้อร่อย
สโนไวท์เห็นอย่างนั้นจึงรับไปกิน ก่อนจะสลบไปเพราะฤทธิ์ของยาพิษ
มูฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อคนแคระทั้งสามกลับมาจากที่บ้านแล้วเจอเจ้าหญิงนอนสลบอยู่หน้าบ้าน
ท่านทำไมมานอนอยู่ตรงนี้
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก ตืดตืดตืด ทั้งสามจึงลากเจ้าหญิงไปที่เตียง
กลิ้งมา กลิ้งมา กลิ้งขลุกขลุก
ผ่านไปไม่นาน ก็มีเจ้าชายรูปงามเข้ามาถามคนแคระว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรไหนข้าขอดูหน่อย
เจ้าชายได้แตะแตะแล้วจั๊กจี้เจ้าหญิง ทำให้เกิดปาฏิหาริย์เจ้าหญิงฟื้นขึ้นมาแล้วทั้งสองก็ตกหลุมรักกัน
เฮ้ยพี่หล่อจังค่ะ
สโนไวท์ได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าชายฟัง เมื่อเจ้าชายได้ยินดังนั้น จึงออกตามหาแม่มดก่อนจะฆ่าให้สิ้นใจ สโนไวท์ได้เจอกับพ่อของตนอีกครั้ง สโนไวท์ตอบกลับไปว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ารับของจากคนแปลกหน้า เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายต่อเราได้ กลุ่มดอกทานตะวันจบแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ